กะสวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะ กะมาปล่อยงัวกันเนาะค่ะ นี่ มื้อนี้ปล่อยเช้าจักหน่อย เวียกแล้วแต่เช้าจ้ะ เมื่อวานเอาขังคอกเนาะค่ะ เพิ่นก็จ้ำจ้ำจ้าวมาหน้าเลย สองเต่าทั้งสอง ปีใหม่และเพียงใจพุ่นน่ะ ไปลูกไป อากาศก็ดีดีพี่น้องหนาวกลับขึ้นมาอีกแล้วสองมื้อแล้ว เย็นสบายเลย ไปไป นี่ บ่แม่ ไป ไปนะ ฮะ ไปนะ แม่ ว่าให้แม่ว่าสักก่อน เออ ว่าสักก่อน กินซุมื้อหลายก็สิหมด ไปนะ อยากแว่จ้า บ่ให้แว่ ไปไป ไปลูกไป ไปไป บ่แว่ บ่แว่ ไปนะ ไป นะ สองเต้านี่ ไป ให้หน่อยหน่อย ให้หน่อยหน่อยนี่ ไป เอ๊ะ ไป ซ้ำนี่ เอาซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย สองตัวพอกัน เข้ากันเป็นเลข 11 ไปไป ไปนะลูกไปนะ ไปเข้าฟาร์มมื้อนี้ จงจงจงไป โอ้ย แฮ่ ไปไป แฮ่ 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 ไป ไป ไปไป เออ ปานเด็กน้อย จับปูใส่กระด้งบาดเนี่ย แย่ยักน้อยนี่บ่ได้นำหาสบู่บาดเนี่ย ไป สองนางนี่ก็ลัดไว้เหยียบบ่ฟัง สิแว่ บ่ทันได้แว่ดอกมาหน้าสะก่อนมื้ออื่นค่อยแว่ ลามแล้วสองมือแล้วไป นางนั่นนางซาดอก ไปลงไปไป แน่ ไป นะ แว่จอกแว่แหนไป ไปไป โอ้ยปานเลี้ยงเด็กน้อยน่ะไป ไปไป ไปไปไป ไปลูกไปไป ไปไป ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย เพียงใจไป ไป ไอ้นี่ซาดก็มูนี่นั่งชบาแก้วนางสาก็มู ไปลูกไปไป ไปไป ไป ไปลูกไปไป แม่จ้า เออ ไปลูกไป ไปหอดฟาร์มแล้วพี่น้อง ในฟาร์มก็มีหญ้าพอได้เล็ม กินเฟี้ยงอาศัยเฟี้ยงเอาเนาะพี่น้อง หน้านี่จะว่าหญ้ายามใดสิมาปงล่ะบ่ฝนตกมาใส่อ่ะ ไปลูกไป ไป ปีใหม่ เมื่อยล้าบ่มาเดินทางไกลอ่ะ ไปลูกไป ไปไป แล่นก่อนพี่น้อง ปิดประตูรั้วไม้ไว้ ไปไป มาลูกมาเข้าสวนแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปไปเข้าฟาร์ม หาลูกไปอีพอ ไปไป ไปไป เร็วเร็วมาลูกมา เข้าฟาร์มเข้าฟาร์ม ไปไป เดี๋ยวเสียกแม่ไปไป ไปลูกไป ไปไป ไป เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตามสภาพหญ้าก็ได้เล็มแน่เฮ็ดเพียง ไปลูกไปไป แรงให้เขาคอก ไป ไปลูกไปย่างเร็วเร็ว พูดอะพูดอะ ไปหากินลูกหากินพูดอะ เด็กเลี้ยงงัวต้นกล้า นั่นน่ะ เด้ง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  เพียงใจครับ ไปแล้ว กะ คลิปนี้กะเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาปล่อยงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงคือเก่าล่ะจ้ะ วันนี้มาไล่เขาฟาร์มกันเนาะค่ะ เร็วเร็ว เขาดอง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 ไปแล้ว กะ คลิปนี้กะเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า